ตารางแรกนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนเอกพจน์เป็นพหูพจน์กัน อย่างแรกที่เปลี่ยนเลยก็คือ article โดยที่เราเรียนมาศัพท์เพศชายจะขึ้นต้นด้วย o ศัพท์เพศหญิงขึ้นต้นด้วย e ศัพท์เพศกลางขึ้นต้นด้วย το พอมันเปลี่ยนเป็นพหูพจน์อะ o กับ e อะมันจะเปลี่ยนเป็น e ก็คือ oi ส่วน το จะเปลี่ยนเป็น τα ก็คือ ta สิ่งที่ศัพท์ต้องเปลี่ยนเพื่ออยู่ในรูปพหูพจน์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอักษรลงท้าย ตัวอักษรลงท้ายของศัพท์เพศชายจะเป็น os as แล้วก็ n หางยาว s
ถ้าศัพท์ไหนลงท้ายด้วย os เราจะเปลี่ยนเป็น oi แต่ถ้าศัพท์ไหนลงท้ายด้วย as หรือ n หางยาว s เราจะเปลี่ยนเป็น es
ส่วนศัพท์เพศหญิงที่เป็นเอกพจน์มันจะลงท้ายด้วย n หรือว่า a อยู่แล้ว เวลาเราเปลี่ยนเป็นพหูพจน์เราก็จะเปลี่ยนเป็น es
ส่วนศัพท์ที่เป็นเพศกลาง ถ้าลงท้ายด้วย o เราจะเปลี่ยน o เป็น a ถ้าลงท้ายด้วย i เราจะเติม a เข้าไป ถ้าลงท้ายด้วย มา หรือว่า มิวอัลฟา เราจะเติมคำว่า ตา เข้าไป
ทีนี้เรามาดูตารางที่ 2 ตัว accusative case เรามาดู article ก่อน article สำหรับศัพท์ที่เป็นผู้ชายจะเปลี่ยนตนเป็น tous เมื่อเป็นพหูพจน์ ศัพท์ที่เป็นผู้หญิงจะเปลี่ยน tin เป็น tis เมื่อเป็นพหูพจน์ ส่วนศัพท์เพศกลางจะเปลี่ยน το เป็น τα เมื่อเป็นพหูพจน์ ทีนี้เรามาดูการลงท้ายคำ ถ้าเราจำได้ตัวอักษรที่ลงท้ายใน accusative case ของศัพท์ที่เป็นเพศชายเราจะตัดตัว s ออก เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ o alpha แล้วก็ e เราจะเปลี่ยน o เป็น ous แล้วก็เปลี่ยน alpha กับ e เป็น es ส่วนศัพท์เพศหญิงที่ลงท้ายด้วย n หางยาว แล้วก็ตัว a จะเปลี่ยนเป็น es ศัพท์เพศกลางที่ลงท้ายด้วย o ก็จะเปลี่ยนเป็น a ลงท้ายด้วย i ก็จะเติม a เข้าไป ลงท้ายด้วย มา ก็จะเติม ตา เข้าไป จะสังเกตว่า accusative case ของศัพท์เพศกลางอ่ะ จะเหมือนกับ nominative case ของศัพท์เพศกลางเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยน nominative case เป็น accusative case ของศัพท์เพศกลางอ่ะ จะง่ายมากเลยก็คือไม่เปลี่ยนอะไรเลย